งั้นแบบนี้ เฮ้ย อาจารย์เบียร์เขาใส่เสื้อแบบนี้เหรอวะ เออ กูเห็นเขาใส่แต่ชุดแบบนี้ แต่ว่าอาจารย์เบียร์เขาชื่อเบียร์นะ น่าจะใส่เสื้อสีเหลืองหรือเปล่า มึงเพ้อเจ้อและ ไปดูไลฟ์ไหนมาเนี่ย แต่กูอยากให้เขาใส่ชุดสีเหลืองอะ งั้นแบบนี้ แต่ว่าแบบนี้ก็ดูไม่เหมือนอาจารย์เบียร์เลยว่ะ ก็บอกแล้วไงว่าเขาใส่ชุดขาว งั้นเอาเสื้อขาวอย่างเดิมแล้วกัน ไม่ทันแล้ว กูลงสีเหลืองทับไปแล้วเนี่ย งั้นก็ให้ห่มผ้าคลุมสีขาวแทนละกัน มันคุ้นๆเปล่าวะเนี่ย เออ อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เบียร์จะต้องถือกระโถน มึงวาดกระโถนเพิ่มให้ด้วย กูให้สองอันเลย ทำไมต้องสองอันน่ะ ก็อันนึงไว้ฟาดหัวมึง อีกอันนึงก็ฟาดหัวกูนี่ไง ไปวาดเขาแบบเนี้ย วันรุ่งขึ้น อาจารย์เบียร์ครับ ผมมีของมาให้
เฮ้ย ที่กูถอนหายใจคือกูถอนหายใจไหมกูถอนหายใจในความปัญญาอ่อนของมึง กูถอนหายใจจริงๆกูถอนหายใจมาก
มึงวาดพี่หนุ่มให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้ พี่หนุ่มกรรชัยรายการโหนกระแสนะ แบบนี้ได้เป่า เออ แบบนี้แหละ แต่กูอยากให้หน้าพี่หนุ่มเขาดูเครียดกว่านี้หน่อยอะ แบบนี้เหรอวะ ยัง เอาเครียดกว่านี้อีก แบบจัดรายการมาตึงๆ เจอแขกรับเชิญพูดไม่รู้เรื่องอะ งั้นแบบนี้ นี่ก็ยังดูไม่เครียดมากเลย มึงจะเอาขนาดไหนเนี่ย ขอแบบต้องทำเรื่องขยะสังคม 5 วันติด เสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาจัดรายการพิเศษ เอาแบบว่ากูไม่ไหวแล้ว กูมานั่งทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ประสาทกูจะแดกอยู่แล้วโว้ย งั้นต้องแบบนี้ เอ้า พี่หนุ่มไปไหนแล้ววะ เข้าโรงพยาบาลไปแล้วดิ ก็มึงเล่นให้เขาเครียดขนาดนั้นน่ะ แต่งั้นใครจะจัดรายการน่ะ งั้นมึงเอาพี่หน่วงไปแทนแล้วกัน
<laughs> ผมผิดไปแล้วพี่หน่วงผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีก
วาดตัวนาคให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ครูขอสั่งให้วาดอีกหลาย ๆ แบบเลย งั้นก็ก๊อปวางได้เป่า ไม่ได้ไม่ได้ มันจะต้องเป็นแบบอื่น แล้วกูอยากให้มันแปลก ๆ ด้วย ยังไงอะ เอาตัวนาคผสมกับพญานาค แบบนี้เหรอวะ เออ แบบนี้แหละ ต่อมาก็เป็นตัวนาคที่กำลังบวชนาค แบบนี้ เออ น่ารักน่ารัก แล้วยังมีอีก เอาเป็นตัวนาคผสมกับแม่นาค มึงนี่ก็สรรหาคิดนะเนี่ย แล้วยังมีคำอื่นอีกเปล่าวะ ที่เล่นคำกับคำว่านาคได้นะ มันก็ยังมีนาคที่ทำจากนาคไง มันคืออะไรวะ เป็นโลหะที่ผสมระหว่างทองแดงกับทองคำเขาเรียกว่านาค กูนึกออกอีกอันนึงแล้ว นาคผสมกล้วยนาค อ๋อ ไอ้กล้วยสีม่วงๆอะนะ น่าจะหมดแล้วมั้งกับคำว่านาคเนี่ย ยังมีอีกยังมีอีก อะไรวะ นาคเรียน อะไรของมึงอะนาคเรียน ก็นักเรียนไง แต่พูดแบบยันๆน่ะ ใช่เหรอวะ เออ วาดวาดไปก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ กูขอนึกแป๊บ ว่ายังมีคำอะไรอีกไหม ที่เล่นคำกับคำว่านาคได้ มีดิคำว่าอะไรวะ นาคเมื่อย นาคเมื่อย มันคืออะไรวะ นาคเมื่อยก็เหนื่อยมากไง ไอ้กูวาดอยู่นั่นแหละ พอแล้ว วาดช่วงเวลาให้หน่อยดิ จะเอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้ ช่วงเวลางั้นเหรอ แล้วมึงจะเอาช่วงไหน เอารุ่งเช้าก่อนเลย เสร็จแล้ว ต่อมาก็วาดตอนเช้า อะไรของมึงเนี่ย ก็วาดไปแล้วไง ไม่ใช่ อันนี้รุ่งเช้า แล้วก็วาดตอนเช้าอีก มันคนละช่วงเวลากัน โอ้ยมึงข้ามไปตอนมืดเลยก็ได้มั้ง ไม่ได้ มันมีอีกหลายช่วงเวลาเลย ลำบากเลยกูทีนี้ อ่ะ เสร็จแล้วอะไรต่อ ต่อมาก็สาย สายแล้วอะไรอีก สายแล้วก็เที่ยง เพลินละทีนี้กว่าจะมืด พอเที่ยงแล้วก็บ่าย พอบ่ายแล้วก็เย็นใช่ไหม ยังบ่ายแล้วก็บ่ายแก่ๆอีก มีบ่ายแก่ๆด้วย แล้วก็ตอนเย็น อ่ะ เย็นแล้วก็มืดใช่ไหม ยัง มันต้องโพเพก่อน โพเพเสร็จแล้ว ทีนี้แล้วก็มืด ยังมีหัวค่ำอีกไง อ่ะ หัวค่ำเสร็จปั๊บ อันนี้แหละ มืดแล้ว ยังไงก็ต้องมืด หัวค่ำเสร็จแล้วมันก็ต้องไปค่ำสิวะ เมื่อไหร่มึงจะมืดเนี่ย อีกเดี๋ยวก็มืดแล้ว พอค่ำเสร็จแล้วก็ดึก เมื่อไหร่มึงจะนอนวะเนี่ย พอดึกแล้ว ทีนี้ก็มืด ในที่สุดก็เสร็จสักที กว่าจะวาดทุกช่วงเวลาครบ นี่ยังไม่ครบเลย ฮะ ยังมีอีกเหรอ ก็เช้ามืดไง ช่วงเวลาที่พระบิณฑบาตนะ เสร็จงานนี้กูอยากบวชตามพระเลย สุดยอด ครบทุกช่วงเวลาแล้ว
มึงบวชกลายเป็นพระหัวโล้นเถอะ
พวกนายทำอะไรกันหรอ เอ้า อรุณกร ฉันกำลังขอให้ภูวลิตช่วยวาดรูปช่วงเวลาให้น่ะ แล้วนายจะวาดรูปช่วงเวลาไปทำไม ก็เอาไปส่งครูวันพรุ่งนี้ไง แต่ครูเขาสั่งให้วาดบ่อตกปลานะ บ่อตกปลา ไม่ได้ให้วาดช่วงเวลาหรอ ดูบอร์ดวันฮาโลวีนห้องเจษฎาดิ โห โคตรอลังการเลย มนตราเป็นคนวาดรูปพวกนี้ทั้งหมดนะครับ มีพวกเราทุกคนเลย จริงเหรอ ไหนไหนตัวฉัน ของท่านอาจารย์จะอยู่ตรงนี้ครับ ว้าว เป็นแดร็กคูล่าเหรอเนี่ย มนตราบอกว่าท่านอาจารย์มักสร้างความโดดเด่นได้เสมอๆ ถ้าจะให้แต่งชุดธีมฮาโลวีนก็คงไม่พ้นแดร็กคูล่า แล้วไอ้หมานี่ใครเนี่ย อย่าบอกว่ากูนะ ใช่แล้ว นั่นนาย ตัวอื่นก็ต้องเยอะแยะ มาให้กูเป็นหมา สงสัยยังไม่ลืมเรื่องน้ำยาในตอนนั้นแน่ๆเลย
Hello.
Let's have some fun today. Your turn.
แล้วตัวของนายและเจษดาอยู่ไหน ของผมอยู่ตรงนี้ครับท่านอาจารย์ เจษดาเป็นแฟรงเกนสไตน์นี่เอง มนตราบอกว่าผมชอบทำอะไรตามกฎมากจนเกินไป ฉันนึกว่ามนตราจะเก่งแต่ปรุงยาซะอีก แต่เธอวาดรูปสวยมากเลยนะ รูปของนายอยู่ตรงนี้อรุณกร โอ้ น่ารักสุดๆไปเลยนะเนี่ย แล้วติดกิ๊บแบบนี้คือพาติตานี่นะ มาเป็นแนวโกติกเลยนะเนี่ย แล้วนี่ใครเนี่ย น่าจะเป็นลาตีแม่สาวมืดมนคนนั้นละมั้ง เฮ้ยมีจันทาด้วย นึกยังไงว่าจันทาละเนี่ย วันๆไม่เห็นมันพูดอะไรเลย แต่ว่ามนตราก็ดูสนิทกับจันทาอยู่นะ และนี่ใครอ่ะ คนนี้ไหมทอง เด็กห้องฉันไง ไอ้คนที่ยิ้มทั้งวันนะนะ สงสัยจะเติมมาเยอะ แต่ว่าเขาคอยให้กำลังใจฉันตลอดเลยนะ แล้วก็มีสองอยู่ตรงนี้ เป็นผีอะไรเนี่ย ผีหมอนข้างเหรอ หรือว่าจะเป็นผีกระสอบทราย หรือไม่ก็เป็นผีหนอนด้วง มีมาริสาตรงนี้ด้วย ไอ้ฝรั่งที่แอบชอบพิมพิพัฒน์นะ จริงๆน่าจะวาดเป็นเดอะฮักมากกว่า แรงเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วคนนี้ก็พี่กุลนี่นะ ใครวะ ก็คนที่กูเคยเอารูปมาใส่ในเกมกระดานพี่ช่างเฮ้อะกูไม่สน งั้นที่เป็นหนูน้อยหมวกแดงนี่ก็คือมนตาใช่ไหม ที่ตัวเองนี่วาดสวยเชียวเลยนะ จริงด้วย บอร์ดฮาโลวีนห้องเราก็ยังไม่ได้ทำเลย ไปทำกันบ้างดีกว่า แล้วก็ใส่มนตาลงไปด้วย ได้เลย กูมีไอเดียดีๆแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยนะครับท่านอาจารย์ นี่ฮาโลวีนมันต้องมีป้ายหลุมศพแบบนี้ แล้วก็มีหัวกะโหลกแบบนี้ มีฟักทอง แล้วก็มีค้างคาว งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนวาดพื้นหลังให้เองนะครับท่านอาจารย์ ส่วนฉันก็จะลงสีให้นะ สุดท้ายก็เพิ่มตัวละครมนตาเข้าไป เอาให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย แบบนี้แหละเสร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมรูปครัวลบมาอยู่ตรงนี้ ก็ตอนแรกมันแขวนอยู่ กูเลยเอาลงมา
พวกนายทำอะไรกันอยู่หรอ
มนตรา มาพอดีเลย พวกฉันเห็นบอร์ดฮาโลวีนของห้องเธอแล้ว เราเลยทำกันบ้าง มีเธออยู่ตรงนี้ด้วยนะ
แต่นี่มันบอร์ดที่เอาไว้ประกาศครูดีเด่นของโรงเรียนไม่ใช่หรอ
ถึงว่าทำไมถึงมีรูปครัวลบแขวนเอาไว้ ป่าช้าแตกละมึงเอ้ยงานนี้ นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่กุล เอาผลงานอาร์ตทอยของท่านอาจารย์มาวางขายแบบนี้ได้ยังไง
ก็หลังจากสมศักดิ์ชนะการประกวดปั้นดินน้ำมันครั้งที่แล้ว ฉันก็เห็นว่ามีคนอยากได้ผลงานของเขาเยอะแยะเต็มไปหมด ฉันเลยคิดว่ามันคงจะดีถ้ามีใครสักคนเอาผลงานชนะเลิศมาขาย
แต่การทำแบบนี้มันถือว่าผิดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์คืออะไรหรอ
ลิขสิทธิ์ก็คืออะไรก็ตามที่เราสร้างมันขึ้นมา ด้วยมันสมองและความสามารถของเรา หากใครก็ตามจะเอาผลงานเราไปใช้ นั่นจะถือว่าเป็นการผิดลิขสิทธิ์
มันก็ไม่มีใครทำนี่ แล้วถ้าฉันขายจะทำไมล่ะ
โอ้ นี่มันดินน้ำมันที่ฉันเคยปั้นนี่นาเธอปั้นเองเลยเหรอพี่กุล
ใช่ ฉันใช้ดินน้ำมันที่อบแล้วด้วยนะ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวละลายด้วย
ดีเลยดีเลย ตัวของฉันอันก่อนให้วาคิมไปแล้ว จะได้มีตัวนี้เก็บไว้แทน เธอขายเท่าไหร่อ่ะ
500
เย้ย ทำไมแพงจังอ่ะ
แหมแหมก็ดินน้ำมันเนี่ยฉันเอามาจากมิติอื่นๆเลยนะ มันเลยแพงหน่อย
ดูก็รู้แล้วว่าโกหก งั้นฉันยังไม่ซื้อตอนนี้แล้วกัน
ฉันให้ราคาพิเศษเลย 300
300ฉันก็ไม่มี
งั้น 100
แต่ว่านั่นเงินเก็บฉันทั้งอาทิตย์เลยนะ เดี๋ยว มึงจะไปซื้อทำไม ในเมื่อมึงก็ปั้นเองได้นี่
นี่ ไม่ซื้อก็เงียบๆไปเถอะวลิตหุ่นของนายน่ะขายไม่ออกด้วยซ้ำ
ว่าอะไรนะ
ก็สมศักดิ์ฉันปั้นไปแล้ว10ตัวเหลือแค่1ตัว เจษฎาเหลือ5ตัว อรุณกรขายหมดเกลี้ยง มีแต่นายคนเดียวที่ไม่มีใครซื้อ
ก็เพราะเธอขายแพงนะสิ มันเลยไม่มีใครซื้อไง
เปล่า ฉันแถมให้ด้วยนะ ยังไม่มีคนเอาเลย
ช่างเรื่องพวกนั้นก่อนเถอะ แต่เธอไม่มีสิทธิ์จะมาทำของพวกนี้ขาย
ฉันไม่สน เพราะฉันน่ะคือเจ้าหญิงนักฉวยโอกาส
เธอก็พูดเวอร์ไป ดูเหมือนเธอจะหลงตัวเองเอาเรื่องนั้นเนี่ย คงจะมีใครชมเธอสักคำสองคำ เธอก็เลยคิดว่า โอ้ ฉันน่ะเก่งที่สุดในโลกแล้ว เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ว่าความแตกต่างระหว่างฉันกับเธอมันต่างกันแค่ไหน ไอ้สมศักดิ์ มึงปั้นรูปภาสิตาดิ ทำไมอะ เออนะมึงปั้นไปเถอะ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เซ็นลายเซ็นของมึงลงไปที่ใต้เท้าของตุ๊กตานั่นด้วย อะแฮมอะแฮมภาสิตา ดูนี่สิ
เอ๊ะ นี่มันฉันงั้นเหรอ
ใช่ สมศักดิ์ปั้นให้เธอเป็นพิเศษเลย มีลายเซ็นใต้เท้าด้วย แถมมีตัวเดียวในโลก
จริงเหรอสมศักดิ์ ขอบคุณเธอมากนะ ฉันจะเก็บเอาไว้อย่างดีเลย
แต่มีเจ้าของร้านทองอยู่คนหนึ่งเขาอยากได้ผลงานชิ้นนี้มาก เพราะว่ามันมีแค่ชิ้นเดียวในโลก เขาให้ราคามาดีมากๆเลยนะ ฉันเองก็ลำบากใจ
เท่าไหร่
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น ฉันไม่ได้จะเอามาขายเธอ แต่ว่าลุงคนนั้นเขาก็อยากได้มากด้วยนะสิ
เท่าไหร่
แหม ก็2แบงค์เทานะ
เอาเงินไป แล้วเอามันวางลงบนมือฉันเดี๋ยวนี้
มันต้องแบบนี้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวภาสิตา ฉันไม่เอาเงินเธอหรอก เอาไปเลย ฉันให้ฟรี
จริงเหรอสมศักดิ์ งั้นก็ขอบคุณมากๆนะ
เห็นไหมพี่กุล เจ้าหญิงนักฉวยโอกาสงั้นเหรอ หลงตัวเองชะมัด เธอก็แค่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าใคร ฉันกับเธอน่ะ ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว จริงสิภาสิตา คุณพ่อของเธอทำบริษัทของเล่นนี่ ทำไมไม่ลองให้ท่านอาจารย์ไปออกแบบอาร์ตทอยที่บริษัทพ่อของเธอล่ะ
จริงด้วย สมศักดิ์นายสนใจไหม ไปช่วยพ่อของฉันออกแบบอาร์ตทอยน่ะ
ก็น่าสนุกดีนะ
งั้นตกลงตามนี้ ฉันจะลองไปคุยกับคุณพ่อฉันนะ
ถ้าท่านอาจารย์ได้ไปทำอาร์ตทอยขายจริงๆแล้วล่ะก็ เธอจะมาขายแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้นิทรรศการวาดรูปที่เธอขโมยผลงานของฉันไปขาย ฉันไม่เอาเรื่องเธอไปทีหนึ่งแล้วนะ เพราะงั้นตอนนี้เธอเก็บของแล้วไปจากตรงนี้ซะ
น้อยเจ้าภูวลิตกับเจษดามาฉีกหน้าเรา เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
อะไรกันเนี่ย พี่คุณเป็นคนขโมยรูปวาดนายงั้นหรอ ว่าแต่มันไม่มีใครซื้อดินน้ำมันตัวกูจริงๆหรอวะเนี่ย
มีครั้งตด
วันรุ่งขึ้น
ๆนี่สมศักดิ์ฉันไปคุยกับคุณพ่อมาแล้วนะ ถ้าวันเสาร์นี้เธอสะดวกมาเจอกันที่บริษัทของพ่อฉันนะ
ได้เลยได้เลย
เห็นว่ามีคนอื่นมาด้วยนะ
ใครหรอ
คนที่ปั้นดินน้ำมันรอบชิงชนะเลิศกับนายไง
วาคิมานะ
ใช่ใช่คุณพ่อฉันชวนเขามาด้วย แล้วก็อีกคนนึง เห็นว่าเป็นเด็กที่มีฝีมือการออกแบบอาร์ตทอยสุดยอดมากๆเลย
อีกคนนึงงั้นหรอ
ชื่อว่า นครินทร์
โปรดติดตามตอนต่อไป